สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับนิวทศพรนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เดินทางมาจากแม่สอด นะครับ มาไกลกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันว่านะครับว่าจะเป็นใครนะ แล้วก็มาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยครับ
แล้วเหรอ
เผลอเก่ง
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็พบกับคุณ
ออฟครับออฟเองครับจากช่อง Off Go On นะครับ
ออฟโกออนนะครับ คือวันนี้ คุณออฟนะครับ มาที่จังหวัดอุบลเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เป็นทางการไปหรือเปล่า
เขาทำอะไรยังไงกินอะไรแบบไหนอยู่ยังไงแบบไหนกันบ้างนะครับ ที่เราพาคุณออฟมาที่ศูนย์อาหารเซ็นทรัลพลาซ่าวันนี้นะครับ ก็คือว่าจะได้มาสัมผัสอาหารท้องถิ่นนะครับ ของอุบลว่าเป็นยังไง จะเหมือนกับที่เคยทานมาในหลายที่หรือเปล่านะครับ
วันนี้เลือกเป็น
เลือกเป็นอะไรครับ
กะเพราถาด
โหหมูยอด้วยใส่หมูยอด้วย
เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอุบล ซึ่งก็มีอยู่ทุกจังหวัด แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าไม่ได้แปลกแต่ว่าขอแบบ option เขาเพิ่มก็คือขอแบบหมูยออุบลเพิ่มเข้าไปก็เลยกลายเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลเพราะว่าอุบลขึ้นชื่อเรื่องหมูยอ นะครับ
หมูยอก๋วยจั๊บอุบล
ที่เลือกมาฟู้ดปาร์คเพราะว่าอย่างที่บอกนิวไว้ว่า จริงๆพวกร้านอาหารอยู่ในห้างเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันทุกๆห้างทั่วประเทศใช่ไหมครับแต่ว่าฟู้ดปาร์คเนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารที่เฉพาะของแต่ละท้องถิ่นน่ะเขาจะมารวมกันที่นี่เราก็จะสามารถรู้วัฒนธรรมรู้แบบอาหารของแต่ละท้องถิ่นน่ะได้ที่นี่นะครับก็เลยเลือกมานั่งกันที่นี่นะครับ
อ๋อไม่ใช่เพราะว่าประหยัดเงิน
ด้วย ประหยัดด้วย
โอเค
ใช่ราคาถูกรสชาติดีต้องฟู้ดปาร์คนะครับ
อ่า ครับ ลูกชิ้นอุบลนะครับ น้ำจิ้มอุบลนะครับ เหมือนที่อุดรแม่สอดไหม
รสชาติแบบอุบลอุบลมาก ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติแบบอุบลเป็นยังไงก็ลองมาชิมที่นี่นะครับฟู้ดปาร์ค
จริงๆถ้าเกิดเรากินลูกชิ้นที่นอกห้างนะฮะ ที่อุบลเนี่ย เขาจะเป็นแบบยืนกินอยู่หน้าร้านเลยนะครับคือแบบหยิบไม้มาจิ้มจิ้มน้ำจิ้มกินที่หน้าร้านได้เลยกินเสร็จแล้วจ่ายเงินทีเดียวนะครับ
จริงๆวันนี้ plan ไปเที่ยวเยอะมากเครื่องบินเกือบลงไม่ได้นะครับเพราะว่าพายุอะไรนะ
โนอื่น
พายุเข้าพอดี พอดีกับช่วงที่มาอุบลเลย อร่อย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ หมูยอจังหวัดอื่นก็มีแต่ว่าทำไมต้องแบบอุบลต้องถามนิว ทำไมหมูยออุบลถึงเด็ด
ก็ เห็นหมูยอที่อื่นชอบจะมีแบบเป็นแป้งขาวๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ไม่อร่อยแต่ว่าที่นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเนื้อเน้นๆอ่ะกินแล้วแบบมันได้รสชาติความเข้มข้นความกลมกล่อมมากกว่า
ปกติที่อื่นจะแบบผสมแป้งใช่ไหม
ใช่มันจะดูเป็นแบบขาวๆอ่ะแล้วเวลาเรากินมันไม่อร่อยแล้วมันแบบ
แต่ที่อุบลจะแบบ
ยุ่ยๆอ่ะอันนี้จะเป็นเนื้อแน่นๆใช่
ล้วนๆเลยใช่ไหม ล้วนๆเลยแป้งล้วนๆเลย
ใช่
เมื่อวานไปกินก๋วยจั๊บมา ใครมาอุบลก็ลองไป
ก๋วยจั๊บอุบล
ชิมได้
ว่าจะถามอยู่พอดีเลย ก๋วยจั๊บอุบล
มันเตรียมมาเลยอุ้ยไม่ได้ถามอยู่ดีเลย
ก๋วยจั๊บอุบลกับข้าวเปียกอุดรเนี้ยมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
มีแต่คนบอกว่ามันเป็นอันเดียวกัน
ใช่ เคยทะเลาะกับคนที่บ้านเหมือนกันว่า
อ่า
มันเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกัน
มันเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน
ข้าวเปียกมันจะเส้นสั้นกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันจะเส้นใหญ่กว่า
อืม อืม
ก๋วยจั๊บมันจะเส้นยาวๆเล็กๆเนาะ
อืม
แต่เส้นสีขาวเหมือนกัน
อืม
ทำจากแป้งเหมือนกัน
เป็นคล้ายๆกัน
อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้เรากำลังจะ หาของหวานกินกันเนาะเดี๋ยวจะให้เจ้าถิ่นแนะนำแล้วกันว่าควรจะต้องไปกินของหวานที่ไหน
ใช่ ไปร้านนมเดี๋ยวเราจะไปร้านนี้แล้วกันไปร้านโอทูมิลนะครับก็คือจะเป็น จอกแนววัยรุ่นหน่อยๆนะครับ
มันดียังไงมันน่าสนใจยังไง
มีดนตรีสดนะครับ
โอ้มีดนตรีสดด้วย
น้อยร้านนะครับที่เป็นร้านนมแล้วจะมีดนตรีสดแล้วก็ร้านนี้
อ๋อเหมือนร้านนั่งชิล
ใช่ จะมีสเต็กมีอาหารด้วยนะครับแล้วก็ร้านนี้
แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไปเดี๋ยวไปลองดูว่าที่ร้านจะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติจะใช้ได้หรือเปล่า
ก็ลืมบอกไปนะครับว่าเราสองคนรู้จักกันได้ยังไงนะครับ อยากจะบอกว่า ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็มาลองติดตามกันดูนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็คือเนื่องจากตอนนี้ทางแฟนเพจของเรานะครับ ยอด Follow ใกล้จะครบ 1,000 แล้วนะครับ ครบ 1,000 แล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูนะครับ แต่ว่าอย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ไม่ใช่ ตามแต่ Facebook นะ YouTube ก็ตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย